ดำนาพี่น้อง ลงดำนาในอ่าคาบบ่ายตอนนี้นะพี่น้องนะ มื้อเช้านี้ก็บ่จิตบ่มีโอกาสได้ ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะฟ้าวแน่เนาะเช้านี้เนาะ ก็เลยว่า บ่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งในคาบเช้า ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศในคาบบ่าย มาให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา นะพี่น้องนะ มาดำนาพี่น้องวันนี้เนาะ กับบ่แม่นาบ่จิตเอาพี่น้องนา ของไอ้น้องไอ้ใดมาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย นะ คาดกะว่าประมาณทิศช่องทิศพุ่นแหละน่าจะแล้ว สิได้เป็นชาวนาอีกทิศช่องทิศพุ่นพี่น้อง <laughs> หลังจากเมื่อวานนี้ก็มาลกกะพี่น้อง สิเบิ่งตะกะที่ลกเลยเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือตะกะที่ลกเมื่อวานนี่พี่น้อง ได้ประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ย เห็นปะ จุกนั่นจุกนี่จุกไผจุกมันพี่น้อง ลกแล้ววานนี่เนาะ จะพาไปเบิ่ง ให้หน้าต่อที่ว่า ดำได้เมื่อเช้านี้พี่น้องจะหน่อยย่างออกไป ฝูนให้พี่น้องสุดหูลูกหูลูกตาแม่นหมดแล้วพี่น้องไอ้นา หมดน้อย สิให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย สุดลูกหูลูกตาเลย ให้หน้าตะกา นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่นดำได้เมื่อเช้านี่ พาเบิ่ง ให้หน้าที่ดำได้เมื่อเช้าเลยพี่น้องเนาะ แม่นหมดเลยท่านี้พี่น้องเอ้ย โหเห็นคนไกลๆแม่นหมดเลยนะ เลาะไปนี่ แม่นหมดเลยอันนี้ก็อ้ายเพิ่นคนกล้า หาหลีกเลาะกัน <laughs> ย่างลงไปพี่น้องบ่ท่านี้แม่นหมดเลยนี่ ให้หน้าตะกะที่ดำได้เมื่อเช้านี้ กำลังจะเริ่มในช่วงบ่าย พี่น้อง การดำไร่ดำนาในปีนี้ นะพี่น้องนะ แดดเตือนได้พี่น้องมีโอ้ดอกสุดยอดเลย เพิ่นข่าวว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อกลางเว้นที่ยาวที่สุด อีกมื้อหนึ่งเลยพี่น้องวันที่สิบเอ็ดเดือนหก มื้อกลางวันที่ยาวที่สุด นะทุกคน แต่จะได้ก็สู้ๆพี่น้องเนาะ สู้ๆสู้ๆ นี่พี่น้อง บรรยากาศ ยามไร่ยามนา ในวันนี้ทุกคน ให้เบิ่งว่าจะเป็นทั่วๆเลยนะเนาะ ภาพบรรยากาศทั่วๆไปโดยรวม ภาพบรรยากาศทั่วไป เห็นไหมพี่น้อง สิมืดๆหนึ่งมันบดแล้วบัดนี้พี่น้องเลย เปิดแฟลชด้วยนี่ เปิดแฟลช นะถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ ในหน้าตะกร้า กำลังไทย ให้หน้าตากล้าทุกคน คาดแล้วไปนะพี่น้อง สุดเลยพี่น้องเทิงๆกันแม่น เทียบเลยทีนี้มันเบิดพี่น้องเอ้ย เพื่อจะแล้วนะมันได้ง่าย พูดเริ่มเลยพี่น้อง ทางนั้นเขาเริ่มแล้ว เดี๋ยวนั้นเริ่มแล้วนะ บรรยากาศการดำไร่ดำนาในวันนี้ทุกคน ถ่ายยาวๆมาให้ฟังให้เบิ่งเลยพี่น้อง อืม เห็นป่ะพี่น้อง ถ่ายยาวๆให้เบิ่งเลยพี่น้อง ตอนนี้คำชงกำลังดำนาพี่น้อง ดำนามือแรกมือทำอิฐพี่น้อง นะ จะให้เบิ่งภาพบรรยากาศ บรรยากาศการดำไร่ดำนาในวันนี้นะทุกคนนะ ชงเนี่ยมาไหนชง ชง เนี่ยมาไหน เออคือ
มานะแม่ก็
การดำนาของคำชงในวันนี้ทุกคน